กูจำง่ายแค่3พยางค์ชื่อกูจำง่ายแค่3พยางค์ Street Way ตะลาลา สวัสดีครับ อยู่รายการ STW นะครับ จูน by Street Way นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเชฟ คาเมโลนะครับ 90 นะครับ เป็นตัว 90 นะครับ ก็สีน้ำเงินครับ ลำนี้ก็ ยืนพื้น 5.8 ต้นเลยครับ ก็ถ้าลงเสียงก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่ายืนพื้น 5.8 สำหรับคนขับไม่เก่งนะครับ แล้วก็อ่านอาการรถไม่ค่อยเป็นนะครับ สำหรับใครที่อ่านอาการรถไม่เป็นนะครับ ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ผมก็นะครับ ยืนพื้น 5.8 นะครับ ผมให้ยืนพื้น 5.8 เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ขับเก่งนะครับ ก็ 5.7 นะครับ มีให้เห็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ก็ฝึกอ่านจังหวะไฟดีๆนะครับ ว่าไฟถ้าผมแบบไฟมาถึงเหลือไฟแล้วเนี่ยผมก็จะ โอเค 5.80 โอเคใช่ไหมว่าเมื่อกี้2ผมสับไวนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักรันหนึ่งแล้วกันให้เห็นแบบ 5.7 อีกสักรันหนึ่ง โอเคครับกับเชฟคาเมโล 90 นะครับผม คันนี้ 5.810 ว้าย วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งให้เห็นนะครับ ยืนพื้น 5.8 ไปแล้วนะครับผมยืนพื้นเลยผมรับประกัน 5.8 ต้น 00 แน่ 5.8 ต้นนะครับ 5.768 นะครับ 5.7 กลางโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู setting กันเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ จูนเกียร์ผมก็ประมาณนี้ไล่ตาม เฟสเลย ครับผม เรามาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้จะโหลดแบบต่ำนะครับ ก็ 0.20 นะครับ หน้าหลังเลยครับ ก็อันนี้ข้างหน้า 30,000 ครับ ข้างหลัง 20,000 นะครับ ส่วนข้างหน้า 4,600 นะครับ ข้างหลัง 1,100 นะครับผม ส่วน rebound นะครับ ข้างหน้า 3,500 นะครับ ข้างหลัง 7,000 นะครับ ส่วนฐานล้อนะครับก็ 0.48 กับ 0.34 นะครับ ส่วน wheelie bar นะครับผมก็ยืดสุดเลยเอาไว้บนสุดนะครับผมแทบไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ส่วน weight น้ำหนักก็ 0.49 นะครับ แล้วก็ 0.05 นะครับ ส่วนกล่องนะครับผม ผมให้ตั้ง shift light อยู่ประมาณ 9,000 9,500 นะครับ ก็รอบเปิดหมื่นนะครับ ไล่น้ำมันก็นี่เลยครับ ไล่จากน้อยนะครับ ติดลบไปถึง 0.060 นะครับ และอันนี้เริ่มจาก ปานกลางนะครับ ลงไปติดลบนะครับผม การจ่ายไฟ ส่วนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใช้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเทอร์โบหรือว่าอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เครื่องแต่งเต็มนะครับ ใช้เป็น Pro Charger นะครับผมกับขนาดยาง ล้อ 14 นะครับแม็ก 14 นะครับ ความกว้าง 32 นะครับผม แล้วก็ สูง 21 นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ไม่ใช่สูง 21 สิ สูง 32 นะครับ กว้าง 21 ผมพูดผิดขออภัยนะครับ ส่วนล้อหน้านะครับผมก็ สูง 25 นะครับ กว้าง 4 นะครับ ล้อ 15 นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมกับคันนี้นะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาถามผมนะครับ ผมสร้าง Discord ไว้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ใต้ลิงก์นี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้ากดร่วม Discord นะครับ มาพูดคุยนะครับ เวลาเดี๋ยวอาจจะจัด meeting นะครับ อาจจะเป็นจัดทุกวันเสาร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็อยู่บ้านนะครับ ก็จะได้ เข้ามาร่วมจัด meeting กันเล่น meeting กันนะครับ เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับผมก็จูน 5.8 ไปนะครับ ก็ลงคลิปไปแล้วสามารถไปดูได้นะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ 5.80 นะครับ ยืนพื้นเลย 5.80 นะครับ อย่า ต้องขับดีๆนะครับ Supra คันนี้ต้องขับดีๆ ผมต้องไปไล่ให้มันเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ก็ 5.7 มีให้เห็นแน่นอนครับ ก็อาจจะรออัพ ประมาณไม่เกินวันเสาร์นี้นะครับผม ส่วนคันนี้นะครับ SUV นะครับ Super 4 นะครับ ก็คือรุ่น Open เลยนะครับ คันนี้ก็ 5.8 นะครับ ยืนพื้นนะครับ อาจจะมีเห็น 5.7 นะครับ ก็ต้องไปไล่เก็บรายละเอียดเหมือนกัน ส่วนรถบ้านยางบางนะครับ กดแข่งนะครับ ก็ สูง 25 นะครับ กว้าง 10.5 นะครับผมกับล้อ 18 นะครับผมกดแข่งเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะ คันนี้ก็วิ่งอยู่ 5.9 กลางนะครับผม ก็ลงคลิปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผม ส่วนคันนี้ก็ 5.8 เหมือนกันครับผม ก็ลงคลิปแล้วนะครับ ก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้นะครับ อย่าลืมเข้า Discord กันนะครับทุกคนอาจจะได้ไม่พลาดในการจัด meeting นะครับ แล้วก็ อาจจะเข้าไปเจอผมนะครับ อยู่ใน Discord ก็พูดคุยนะครับ ก็จูนถามอาการรถอะไรกันได้นะครับผมหรือว่าใครอยากจะแก้ OBB ไม่ได้นะครับ ก็เข้า Discord มาได้เลยนะครับ มีห้อง แจ้งปัญหาอยู่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ เข้า Discord Street Way นะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการจัด meeting นะครับ การเข้ามาพูดคุยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม